สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการแบ่งปันข่าวสารของ Shiba อินุนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ยังคงเกาะติดตามสถานการณ์นะคะราคาและภาพใหญ่ของเศรษฐกิจรวมถึงนะคะข่าวของ Shiba ปลาวาฬนะคะที่มาเก็บนะคะอ่ะ Shiba เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะคลิปนี้นะคะไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนนะคะ เราไปเริ่มดูจากสภาพตลาดราคากันก่อนเลยสำหรับ Shiba Inu นะคะตอนนี้ Shiba ยังคงอยู่ในแรงที่ สิบแปด เหมือนเดิมนะคะราคาล่าสุดอยู่ที่ เจ็ดเจ็ดหก ดาวลงมานะคะอ่ะอันดับอยู่ที่ สิบแปด นะคะปริมาณการเทรดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดสี่เก้า นะคะนี่ก็คือสถานการณ์ราคาล่าสุดนะคะอ่ะไปดูในส่วนของนะคะอารมณ์นักลงทุนค่ะตอนนี้อยู่ที่ หกสิบหก นะคะมาดูนะคะข่าวแรกกันก่อนเลยค่ะนะคะข่าวแรกของ Shiba นะคะพูดถึงการแลกเปลี่ยนคริปโตนี้ประกาศการแจก Shiba นับล้าน อ่ะก็เป็นเรื่องของนะคะแผ่นปลอมกระดานเทรดนั่นเองที่คงจะช่วยกันโปรโมท Shiba นะคะดึงนักลงทุนมาซื้อมาสะสมนั่นเองนะคะอ่ะโดยชื่อบริษัทนี้ค่ะเป็นบริษัทนะคะการแลกเปลี่ยนคริปโตของอินเดียค่ะเปิดเผยข่าวที่น่าตื่นเต้นสำหรับชุมชน Shiba ในทวิตนะคะของนะคะเขาใช้ชื่อว่า กีโอทัสนะคะประกาศตัวการเปิดตัว นะคะของแจกพร้อมรางวัล ห้าสิบ ล้าน Shiba ที่นี่ผู้ที่ชนะ สิบ รายการค่ะ ผู้พูดง่ายคือใครชนะถึงจะได้เหรียญที่เขาแจกนะคะก็เป็นข่าวโปรโมทก็แล้วกันนะคะในเรื่องของ Shiba Inu ก็เป็นการโปรโมทนะคะ นะคะดิฉันขอนะคะในเนื้อหาก็ได้พูดถึงเมื่อเฉลิมฉลองการเปิดตัวที่กำลังจะมาถึงนี้ทีม Shiba ประกาศแจก Shiba มูลค่า ห้าพัน นะคะดอลลาร์ตามที่ลูซี่สมาชิกในทีม Shiba กล่าวไว้นะคะเอกลักษณ์ของ Shiba นะคะนั้นเหนือกว่าสิ่งที่คาดไว้เนื่องจากสะท้อนถึงชุมชนที่มีศูนย์กลางอยู่ที่นวัตกรรมเทคโนโลยีและวิสัยทัศน์ที่มีร่วมกันสำหรับอนาคตนะคะชิโตชิคุซามะผู้นำ Shiba ในข้อความที่เป็นความลับของเขากระตุ้นความคาดหวังอาจจะมีอะไรที่มากมายที่ขอบใจ คุซามะยอมรับในข้อความโทรเลขถึงกลุ่มชิว่านะคะกลุ่มชินะคะเขา เก่งเก่งกว่าเดิมจากนั้นเขาก็กล่าวว่ากำลังเตรียมวางแผนงานของชิต่อหน้าปรมาจารย์นะคะ นะคะก็เป็นเรื่องนะคะธุรกิจอื่นๆที่เขาทำด้วยนะคะไปดูข่าวอื่นต่อค่ะค่ะเป็นการอัพอัพอัปเดตเบื้องต้นก็แล้วกันนะคะ Shiba พร้อมที่จะทำลายประวัติศาสตร์ด้วยการเคลื่อนไหวครั้งต่อไปนะคะ Shiba จับตาการต่อต้านที่สำคัญท่ามกลางการแสดงสัญญาณแบบ นะคะผสมนะคะ Shiba กำลังมองหาการทำลายสถิติใหม่เมื่อเดือนตุลานะคะสิ้นสุดลงในวันนี้เป็นเวลาหนึ่งเดือนที่มีการ ติดแท็กว่าเอื้ออำนวยต่อสกุลเงินดิจิตอลโดยทั่วไป Shiba มีการเติบโต ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมา โดยมีราคาอยู่ที่นะคะ ศูนย์ห้า ตัว เจ็ดเก้าสามหก ดอลลาร์ แม้จะมีอัตราการเพิ่มขึ้นที่ค่อนข้างเล็กนะคะ แต่ Shiba ก็ยังคงนะคะ สอดคล้องกับแนวโน้มขาขึ้นและกำลังมองหาทะลุระดับแนวต้านนะคะ ก็คือ ศูนย์ห้า ตัว แปด ดอลลาร์นะคะ แม้ว่าเป้าหมายจะชัดเจน แต่ตัวชี้วัดของ Shiba ค่อนข้างชัดขัดแย้งกันในขณะที่เขียนนะคะ ปริมาณการซื้อขายโทเค็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เหลือ หนึ่งร้อยสิบห้า นะคะ ล้านนะคะ ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้เล็กน้อย โมเมนตัมการซื้อกำลังจะหายไปเมื่อสิ้นเดือน เนื่องจากปริมาณอัตราการเบิร์นเผานะคะของ Shiba อยู่ในระดับที่นะคะ พื้นฐาน Shiba ที่ต้องเผชิญนะคะ การแสดงตัวชี้ อ่า ชี้วัดที่ขัดแย้งกันหลายอย่างนะคะ อ่า เราจะเห็นว่าก่อนหน้านี้มีนะคะ ผู้เชี่ยวชาญนักวิเคราะห์มองว่า Shiba กำลังจะขาขึ้น แต่นะคะตอนนี้ก็สิ้นเดือน สิ้นสุดเดือนแล้วนะคะ ก็ค่ะ เชิงเทคนิคนะ มันก็ออกมาใหม่แล้วนะคะ ฉะนั้นเทคนิคมันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ ใครเล่นเทคนิคอยู่ก็ต้องนะคะ อืม วางแผนดีๆค่ะ เพราะนะคะ เทคนิคมันอาจจะถูกสร้างโดยปลาวาฬหรือคนมีอิทธิพลเรื่องการเงินได้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ราคามันก็เป็นในเชิงพักตัวนะคะของ Shiba นะคะ น่าจะวิ่งแนวๆแบบ Bitcoin นะคะ Bitcoin ก็พักตัวเช่นเดียวกันค่ะ มาดูข่าวนี้ต่อค่ะ Shiba มองเห็นการเติบโตอย่างรวดเร็วในกิจกรรมออนไลน์ Shiba พบกับกิจกรรมออนไลน์ที่เพิ่มขึ้นมหาศาล ธุรกรรมขนาดใหญ่เพิ่มขึ้น สี่ร้อยห้าสิบสี่จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีมูลค่า หนึ่งแสน ดอลลาร์ขึ้นไปภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ธุรกรรม Shiba ขนาดใหญ่มากกว่า สามสิบห้า ล้านดอลลาร์ หรือเทียบเท่ากับประมาณ สี่จุดห้า ล้านล้านนะคะ มีมคอยยอดนิยม Shiba เผชิญกับกิจกรรมออนไลน์ที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก เมื่อเร็วๆนี้ตามข้อมูลจากบริษัทวิเคราะห์ Blockchain Into the Block นะคะ ข้อมูลที่โดดเด่นที่สุดแสดงให้เห็นว่ามีธุรกรรมขนาดใหญ่เพิ่มขึ้น สี่ร้อยห้าสิบสี่จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีมูลค่า หนึ่งแสน ดอลลาร์นะคะ ขึ้นไปภายในเวลาเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สิ่งนี้แปลเป็นธุรกรรม Shiba ขนาดใหญ่มากกว่า สามสิบห้า ล้านดอลลาร์ ซึ่งคิดเป็นประมาณ สี่จุดห้า ล้านล้านโทเค็นนะคะ ปริมาณธุรกรรมโดยรวมนะคะ รายวันสำหรับ Shiba มีมูลค่า ห้าจุดเจ็ดแปด ล้านล้านเหรียญ มูลค่า สี่สิบแปดจุดหนึ่งสอง ล้านดอลลาร์นะคะ ความคลั่งไคล้ของกิจกรรมออนไลน์ยังไม่ส่งผลกระทบต่อราคานะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ความคลั่งไคล้ของกิจกรรมออนไลน์นะคะ ยังไม่ส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อราคาของ Shiba หลังจากที่เพิ่มขึ้น สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ที่แล้ว Shiba พยายามที่จะดิ้นรนเพื่อทะลุแนวต้านที่นะคะ ศูนย์ห้า ตัว แปดในสัปดาห์นี้นะคะ นักวิเคราะห์บางคนกล่าวว่ากราฟราคาบ่งชี้ถึงการสะสมที่อาจเกิดขึ้นหลังจากการดำเนินการที่แข็งแกร่งล่าสุดของ Shiba โดยตลาดคริปโตโดยรวมยังคงมีความผันผวนนะคะในขณะที่ Shiba ล้มเหลวในการลบศูนย์อีกอันออกจากราคาแต่การทำธุรกรรมออนไลน์ที่เพิ่มขึ้นบ่งบอกถึงการมีส่วนร่วมที่เพิ่มขึ้นชุมชนโทเค็นคงต้องรอดูว่า โมเมนตัมจะยกระดับราคา Shiba ในอีกไม่กี่สัปดาห์และเดือนข้างหน้าหรือไม่นะคะนี่ก็คือข่าวนี้ค่ะ ไปดูข่าวของปลาวาฬกันบ้างค่ะ สี่จุดห้า ล้านล้าน Shiba เคลื่อนไหวในขณะที่ Shiba บรรลุเป้าหมายใหม่นะคะ ความสำเร็จล่าสุดของ Shiba กระตุ้นให้เกิดการเคลื่อนไหวโทเค็นนะคะ Shiba ล้านล้านนะคะ ข้อมูลนะคะ Ethereum ค่ะได้เปิดเผยกิจกรรมของวาฬที่ผิดปกติในนะคะ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะ ชั่วโมงนะคะ วาฬ ลึกลับพึงทำการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่นะคะ โดยโอน Shiba สี่จุด นะคะห้าล้านล้านเทียบเท่าสาม นะคะ สามสิบหก ล้านดอลลาร์ สามสิบหกจุดหนึ่งเก้า ล้านดอลลาร์นะคะ ในการทำธุรกรรม สอง รายการแยกกันไปยังกระเป๋าที่ไม่รู้จัก ธุรกรรมที่ก้าวล้ำครั้งนี้นะคะว่าครั้งแรกเหล่านี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ สิบห้า ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ นับจาก ว่าเวลาที่จะทำรายการนี้ในการเคลื่อนไหวนี้นะคะ วาฬลึกลับได้ย้ายโทเค็น Shiba ยี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ นะคะ พันล้านโทเค็นซึ่งมีมูลค่านะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ไปยังกระเป๋าอื่นที่ไม่เปิดเผย นะคะ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาวาฬชั้นนำนี้นะคะ รายเดียวกันเนี่ยนะคะ ได้ทำธุรกรรมครั้งที่สอง โดยจัดการ Shiba มหาศาลอยู่ที่ สี่จุดสี่เก้า ล้านล้าน มูลค่าประมาณ สามสิบห้าจุดเก้าเก้า ล้านดอลลาร์ ไปยังกระเป๋าเงินลึกลับอีกใบ หมายความว่าวาฬนี้ค่ะกระจายเหรียญออกไปค่ะ ก็น่าจะเป็นว่าปลาวาฬขายนะคะ เป็นการขายนอกกระดานนะคะ ก็มีเยอะอยู่นะคะในยุคนี้ โดยเฉพาะกลุ่มปลาวาฬค่ะมักจะซื้อขายกันนอกกระดาน เพราะ เพราะอะไร ค่าธรรมเนียมนะคะ ภาษีเผามันอาจจะน้อยกว่าหรือไม่นะคะ ตรงนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ ดิฉันก็เคยมีนะคะ มีเพื่อนๆมาเสนอนะคะ มาเสนอขายนอกกระดานให้นะคะ โอนกันระหว่างกระเป๋าค่ะ แต่ดิฉันก็ไม่ได้ทำนะ การแจกจ่ายโทเค็น Shiba ครั้งใหญ่ นี้เกิดขึ้นหลังจากธุรกรรมก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาเมื่อกระเป๋าเงินของผู้ส่งสะสม Shiba สี่จุดห้าสอง ล้านล้านในการเคลื่อนไหว ครั้งเดียวกระเป๋าเงินของผู้ส่งนี้จะมีโทเค็น Shiba เป็นศูนย์ในยอดคงเหลือ ในทางกลับกันผู้รับวาฬผู้โชคดีซึ่งขณะนี้ถือโทเค็น Shiba มูลค่า สามสิบห้าจุดเก้าเก้า ล้านล้าน ค่ะ สามสิบห้าจุดเก้าเก้า ล้านดอลลาร์ได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้ถือโทเค็น Shiba รายใหญ่อันดับที่ ยี่สิบห้า นะคะ นี่ก็คือข้อมูลในการพัฒนาที่น่าตื่นเต้นอีกอย่างหนึ่ง Shiba ได้บรรลุเป้าหมายใหม่ด้วยจำนวนผู้ถือครองนะคะมากกว่า หนึ่ง จุด นะคะสามสี่ ล้านคนนะคะ ตามข้อมูลล่าสุดของ Ethereum ในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาจำนวนผู้ถือ Shiba เพิ่มขึ้น ห้าจุดหนึ่งเจ็ดเก้า ที่อยู่กระเป๋านะคะ ปัจจุบันนะคะจำนวนผู้ถือครองนะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสี่ ล้านคนนะ ในขณะเดียวกันนะคะ นักพัฒนา Shiba ได้เปิดเผยแผนที่จะเปิดตัวโครงการ เอกลักษณ์บล็อกเชนใหม่และแจกรางวัล Shiba มูลค่า ห้าพัน ห้าพัน ดอลลาร์นะคะ ตามรายงานนะ ไปดูข่าวอื่นต่อค่ะ สำหรับข่าวนี้ค่ะ คุซามะนำเสนอบริการชื่อ Shiba บน Shibarium นี่คือสิ่งที่ควรรู้หรือไม่ <laughs> หัวหน้าคุซามะเผยแพร่รายละเอียดและคำแนะนำเกี่ยวกับฟีเจอร์ใหม่บน Shibarium นะคะ ในบล็อกโพสต์ที่เผยแพร่เมื่อเร็วๆนี้คุซามะหัวหน้าผู้พัฒนานะคะ Shiba นะคะได้นำเสนอฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดของ Shibarium บริการชื่อนะคะ Shib นะคะ อธิบายเป้าหมายและให้ ให้คำแนะนำในการใช้งานนะคะ นี่ก็คือข้อมูลกิจกรรมใหม่อันทะเยอทะยานบน Shibarium คุซามะกล่าวว่ากองทัพ Shiba ร่วมกับทีมพัฒนาได้มาถึงเป้าหมายแล้ว เนื่องจากทีมได้เปิดตัวกิจกรรมที่ทะเยอทะยานบน Shibarium บริการชื่อ Shib นะคะ คุซามะกล่าวว่านี่เป็นครั้งแรกในการสร้าง Shiba นะคะ Shiba Identity แพลตฟอร์มการระบุตัวตนแบบกระจายอำนาจที่ให้ผู้ใช้สามารถเป็นเจ้าของและควบคุมข้อมูลประจำตัวดิจิตอลของพวกเขาได้นะคะอ่ะนี่ก็เป็นข่าวไปดูข่าวสุดท้ายกันค่ะ Shiba นะคะ เปิดตัวบริการชื่อชิ เอส เอ็น ซี เอส เอส เอ็น เอส ค่ะนะคะ เอส เอ็น เอส ให้ที่อยู่ที่มนุษย์สามารถอ่านได้ทำให้ผู้ใช้สามารถโต้ตอบกับบล็อกเชน Shibarium ได้ง่ายขึ้นนะคะ สรุปก็คือ Shiba ได้เปิดตัวบริการชื่อชิปนะคะ บน Shibarium ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้สามารถสร้างที่อยู่ที่มนุษย์สามารถอ่านได้สำหรับกระเป๋าสตางค์ของตนนะคะ เอส เอ็น เอส เป็นส่วนหนึ่งของวิสัยทัศน์ที่กว้างขึ้นที่เรียกว่า The นะคะ Hub นะคะ ซึ่งเป็นซูเปอร์แอปที่ควบ ครอบครองทุกอย่างที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างระบบนิเวศและที่ราบรื่นสำหรับแอปพลิเคชันที่กระจายอำนาจการทำงานรวมกันและการควบคุมผู้ใช้นะคะ ทีมงาน Shiba ได้เปิดศักยะ ศักราชใหม่ด้วยการเปิดตัวบริการชื่อชิปบน Shibarium ซึ่งเป็นก้าวสำคัญในการสร้าง Shiba นะคะ Utility ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มระบุตัวตนแบบกระจายอำนาจที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถเป็นเจ้าของและควบคุมข้อมูลประจำตัวเองได้นะคะ นี่ก็คือข้อมูลเดียวกันกับที่หัวหน้านะคะ มีการแบ่งปันเขาบอกว่าประโยชน์ของบริการชื่อชิปคือทีมงานระบุว่าประโยชน์ของ เอส เอ็น เอส มีมากกว่าแนวทางที่เป็นมิตรผู้ใช้มีการกระจายอำนาจมีความสามารถในการขยายความปลอดภัยลดข้อผิดพลาดความสามารถในการทำงานร่วมกันและการ นะคะต้านนะคะทางการเซ็นเซอร์ความสามารถ เอส เอ็น เอส ในการทำงานได้อย่างรวดราบรื่นแบบ และบริการนะคะ ส่วนหนึ่งของความนะคะ Shibdentity นะคะ เอส เอ็น เอส เป็นองค์ประกอบสำคัญนะคะของอ่า Shibdentity นะคะ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่มุ่งมั่นมั่นนะคะ ที่จะคืนการควบคุมข้อมูลประจำตัวดิจิทัลให้กับผู้ใช้โดยสามารถบรรลุสิ่งนี้ได้ด้วยการตรวจสอบสิทธิการดูแลตนเองข้อมูลประจำตัวที่ตรวจสอบได้แบบกระจายอำนาจกระเป๋าเงินอัจฉริยะและการปฏิบัติตามมาตรฐานเว็บสามสำหรับตัวตนในการปกครองตนเองการก้าวไปสู่การกระจายอำนาจช่วยให้บุคคลสามารถดูแลข้อมูลประจำตัวออนไลน์ของตนได้โดยมี Shib Name Service ทำหน้าที่เป็นเกตเวย์ที่เป็นมิตรต่อผู้ใช้สู่ประสบการณ์การเปลี่ยนแปลงนี้ องค์ประกอบของวิสัยทัศน์ที่กว้างขึ้นนะคะ เอส เอ็น เอส และ Shiba นะคะ อ่า Shiba City นะคะ เป็นองค์ประกอบสำคัญของวิสัยทัศน์ที่กว้างขึ้นที่เรียกว่า The เอช ยู บี ซึ่งเป็นสุดยอดแอปที่ควบครอบคลุมทุกอย่างโครงการที่มีความทะเยอทะยานมีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างระบบนิเวศที่ราบรื่นนะคะ ซึ่งแอปพลิเคชันแบบกระจายอำนาจนะคะ เจริญเติบโตได้ความสามารถในการทำงานรวมกันนะคะ เป็นบรรทัดฐานและผู้ใช้สามารถควบคุมข้อมูลตนเองนะคะ และก็ทรัพย์สินของตนเองได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้ภายในระบบนิเวศนะคะการส่งข้อความนะคะ แบบ peer to peer ช่วยรับประกันความเป็นส่วนตัวของข้อมูลปรับปรุงการสื่อสารโดยการโดยการจัดลำดับความสำคัญนะคะ ด้านความปลอดภัยของผู้ใช้ความเป็นส่วนตัวและการเชื่อมต่อโดยตรงแพลตฟอร์มนะคะอ่ะนี่ก็คือนวัตกรรมใหม่นะคะ ก็ต้องดูต่อไปค่ะว่ามันสร้างขึ้นมาแล้วจะดีต่อชุมชนอย่างไรนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าสะกดภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยค่ะนะคะ ดิฉันจะปิดท้ายด้วยคำเตือนนะ และก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่นะคะ กดไลค์และแสดงความคิดเห็นทุกคลิปเลย ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ